ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FC Online นะครับผมวันนี้ผมเรามาอยู่กันในช่วง FC Online Preview นะครับผมนะก็เป็นช่วงที่ Preview นักเตะจากเซิร์ฟเกาหลีนะครับก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับผม ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือน แปด นะครับผมนะเกาหลีอัปเดต patch ใหม่นะก็ ข้อแรกเลยนะครับคือเพิ่มคลาสปี CU นะหรือคลาส Champion of Europe นะครับผมนะทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะครับก็ผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการคว้าแชมป์สโมสรยุโรปนะครับคือใน UCL นั่นแหละประมาณนั้นนะครับผู้เล่นฟอร์มโหดใน UCL เนาะ แล้วก็ปรับปรุงแอนิเมชันของการ์ด ICON ที เอ็ม ICON แล้วก็การ์ด ยี่สิบสี่ ที เอส นะครับผม แล้วก็อัปเดตการย้ายทีมของผู้เล่น แปดสิบเจ็ด คนนะพวก โจชัวเซิร์กซี่อะไรเงี้ยไปแมนยูไมเคิลโอลิเซ่ไปบาเยิร์นดิบลี่ฮอลมาเชลซีอะไรเงี้ย นักรัดลุยไปอายูเวนตุสอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ปรับปรุงการเล่นเกมทั้งหมด แปด อย่างนะ มีอย่างแรกคือของคีย์บอร์ดอะที่ คีย์บอร์ดจะตอกได้แค่ฝั่งขวาอย่างเดียว skill ตอกอะอืมแต่ว่าเขาเนี่ยเขาปรับมาให้ตอกเป็นฝั่งซ้ายได้แล้วนะครับผมนะจาก Q shift หน้าหลังเป็น Q shift หลังหน้าแทนจะเป็นฝั่งซ้ายประมาณนั้นนะครับแล้วก็เพิ่มนักเตะลามินยาเมาในปีไลท์มาด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอัพอัปเดตนักเตะที่กลายเป็น limited นะมีติอาโก้คันตาร่านะติอาโก้ซิวาโบนุชีนะครับโทนี่โครส บัลลักเทสเก้แล้วก็เซดอฟนะครับที่เพิ่มเป็น limited นะครับผมก็ จะเปิดการหาไม่ได้แต่ว่าก็ยังมีในเกมอยู่ประมาณนั้นนะครับผมนะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูนักเตะปี CU กันก่อนนะ Champion of Europe นะครับพลังโหดขนาดไหนไปดูกันไปโอเคครับผมก็มาอยู่กันในหน้าตลาดแล้วนะ search card CU นะครับผมออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะสูงสุดคือหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม พี่โดปีนี้บอกเลยว่าพลังนี่คือเป็นโด ICON ไปแล้วนะครับโหดกว่าปี ซี ซี ที่เราเล่นกันเยอะมากนะครับ เนี่ยมีปั่น flare เลี้ยงเร็ว header หลังเท้าชิปเลี้ยงผ่านคือครบเลยนะครับ พลังแฝงพี่โดเนี่ยสุดๆนะครับเรื่องความเร็วอะไรก็ดีเล่นหน้าเล่นปีกได้นะครับโอ้โหสุดยอดมาก อันนี้น่าจะเป็นโดที่แบบได้บัลลงดอร์ห้าสมัยอะไรประมาณนี้ปะคือไหนปะกองหน้าหน้าต่ำปีกเล่นได้หมด นะครับโอ้โห กองหน้าก็คือมีความเร็วรูปร่างดีจบดีอะไรทุกอย่างเลยเก่งกว่า ซี ซี เยอะมากความเร็วดีขึ้นเยอะนะครับพี่โดปีนี้ก็ น่าสนใจนะครับแต่ราคาก็น่าจะแรงเหมือนกันแล้วก็ต่อมาครับลีโอเนลเมสซี่นะครับผมเมสซี่ก็ตามมาติดๆเช่นกัน นะครับก็มีปั่นมี playmaker มีหลังเท้ามี swerve เนาะมีเลี้ยงผ่านนะครับเมสซี่ก็ปีนี้ก็ ก็จะพอมีมีความเร็วนะเป็นเมสซี่ที่มีความเร็วแต่ว่าอ่าไม่มีเลี้ยงเร็วประมาณนั้นนะครับผมเมสซี่นะ ซ้ายห้าขวาสี่นะครับเมสซี่อ่าเยอรมันแก๊สมุลเลอร์นะครับผมก็สองเท้ามีหลังเท้ามีปอไอมีลูกเพชรนะครับได้รับบาดเจ็บยาก พลังก็โอ้โหจบสกอร์ร้อยสามสิบความเร็วก็พอมีด้วยนะแก๊สมุลเลอร์ full บาเยิร์นก็น่าสนใจนะครับผมตัวต่อมาเป็นโยฮันคัพนะครับผมโยฮันคัพปีนี้มีเลี้ยงเร็วแล้วนะคือโยฮันคัพทุกปีไม่มีเลี้ยงเร็วเลยนะเว้ยพลังแฝงคือจะเหมือนกันหมดอ่ะอ่า playmaker หลังเท้าอะไรพวกเนี้ยแต่ปีนี้คือมีเลี้ยงเร็วแล้วก็มีปีหนึ่ง Best World Cup มั้งมี early cross แค่นั้นแต่ปีนี้มีเลี้ยงเร็วคือบอกว่าน่าเล่นมากนะครับเหมาะแก่การเล่นปีกมากขึ้นเนาะมีเลี้ยงเร็วนะเรื่องความเร็วอะไรอย่างนี้เล่นพลังเล่นปีกได้อยู่แล้ว นะครับเรื่องความเร็วอะไรก็ดูดีขึ้นนะโยนครับน่าเล่นนะครับ พี ซี ยู นะครับน่าเล่นมากมีเลี้ยงเร็วนะครับกองหน้าก็จะเป็นคาริมเบนเซม่านะครับ ปั่น playmaker header หลังเท้าปอดด้วยพลังแฝงก็ครบนะ ใช้ได้เลยนะครับเบนเซม่า จบสกอร์เยอะเป็นตัวเก่าอยู่แล้วน่าจะพลัง top สุดแล้วนะเบนเซม่าปีนี้นะครับ กลางรุกก็ซีนาดีนซีดาน อุ้ยพลังแฝงเหมือนปีไอ้นี่เลยว่ะปียูเว่นะครับ ปั่น flair ยิงไกล playmaker swerve เลี้ยงผ่านนะซีดานยิงไกลได้นะดูดิโอ้โหพลังยิงยิงไกลเยอะความเร็วได้อยู่นะครับซีดานกองหน้าตรงนี้อ่าฟานบาเทนนะครับ เลี้ยงผ่านหลังเท้าปั่นเนาะฟานบาเทน พลังก็เน้นตัวจบมากกว่านะฟานบาเทนเนาะความเร็วกลางๆนะเน้นหาช่องเน้นจบสกอร์นะฟานบาเทนปีนี้ ก็น่าเล่นนะครับผมตัวต่อมาปีกซ้ายนะครับเนย์มาร์นะครับสองเท้าเหมือนเดิมเนย์มาร์พลังแฝงก็มานี้คล้ายๆเดิมแต่ขาดเลี้ยงเร็วไปแล้วเนาะน่าจะเริ่มแก่แล้วก็เลี้ยงเร็วหายนะครับแต่เรื่องความเร็วสปีดต้นก็ยังเยอะอยู่แล้วเนย์มาร์นะครับ กองหน้าเลวานดอฟสกี้นะครับ คล้ายๆเดิมแต่ปีนี้เหมือนน่าจะเป็นปี top สุดแหละนะครับเก่งกว่าปี ยู ที ประมาณนั้นพลังแฝงก็เหมือนเดิมทุกอย่างเนาะเลวาน ตัวต่อมาเป็นริคาโดกาก้านะครับเป็นกาก้าที่พลังเถื่อนที่สุดแล้วแล้วก็พลังแฝงเหมือนปีอ่า แอล เอ็น ประมาณนั้นนะครับ เลี้ยงผ่าน playmaker เลี้ยงเร็วยิงไกลยิงปั่นนะครบเลยนะกาก้าปีนี้นะครับเก่งกว่า ยู ที แน่นอน ความเร็วดีพลังยิงไกลได้จบสกอร์ได้โอ้กาก้าน่าเล่นนะครับปีกได้กลางรุกได้เหมือนเดิม กาก้าปีอัปเกรดนะครับประมาณนั้นซ้ายโรนัลดินโญ่นะครับเป็นปีกจริงๆเลยมี Early Cross เพิ่มมานะครับ เลี้ยงอ่าเลี้ยงผ่านเลี้ยงเร็วไม่มีนะมีแต่เลี้ยงผ่านแล้วก็ playmaker แล้วก็ปั่นแล้วก็ Early Cross นะครับดินโญ่ เป็นปีกแบบแท้ๆเลยนะถ้ามี Early Cross แบบนี้นะครับผมโรนัลดินโญ่ เซนเตอร์ตรงนี้คาร์เลสปูโย มีพลังแฝงครบเลยมี clearance ให้ด้วยนะปูโยความเร็วก็ ก็ได้อยู่นะครับตัวเล็กแต่เร็วแล้วชนแน่น ชาวี่เอนันเดสนะครับผมก็เลี้ยงผ่าน swerve ชาวี่ก็กลางๆอยู่แล้วเนาะฟูบาซ่านะครับ ยิงพลังยิงไกลก็เริ่มพอมีขึ้นนะแต่ว่าพื้นฐานก็เป็นตัวจ่ายอยู่แล้วเนาะชาวี่เอนันเดสนะครับ ซี บี นี่เปาโลมาลดินี่ครับผม header เข้าปะทะแล้วก็ clearance เพิ่มมานะมาลดินี่โอ้น่าเล่นน่าเล่น ความเร็วก็เร็วเหมือนเดิมอยู่แล้วความแน่นเหมือนเดิมอยู่แล้วนะได้ clearance เพิ่มมาก็ดูน่าเล่นขึ้นนะครับผม อาร์ ดับเบิลยู จอร์จเบสนะครับอือหือเข้าเฟิร์มเลยจอร์จเบสเลี้ยงเร็วเลี้ยงผ่าน playmaker นะพลังแฝง สายเลี้ยงสายผิวอยู่แล้วนะจอร์จเบสนะฟูแมนยูนะครับ ประมาณนี้จอร์จเบส กลางรับแฟงไลกาดปีนี้พลังโคตรน่าเล่นพลังแฝงก็ดี เอ่อ เอช จี ที่ว่าโหดแล้วปีนี้โหดกว่า เอช จี อีกเรื่องการยิงนะครับ หลังเท้า header playmaker ยิงไกล long pass มีหลังเท้าเพิ่มมาเว้ยจริงๆจะมีแค่สี่พลังแฝงนี้ไป อันนี้ได้หลังเท้าเพิ่มมาแล้วดูพลังยิงยิงไกลโอ้โหเป็นรายการที่น่าจะยิงไกลเถื่อนมากนะครับปีนี้กลางรับได้เซนเตอร์ได้ด้วยนะพลังเท่ากัน ซี เอ็ม ก็ได้ โอ้โหเอาเรื่องรายการปีนี้โคตรน่าเล่นนะครับกองหน้าหลุยโซเลสนะครับผมโอ้โหปีนี้คือแฟนลิเวอร์แฟนบาซ่าถามถึงกันเพราะเขาจะทำ เอ็ม เอส เอ็น นะครับ โซเลสก็เนี่ยปั่นกันหลังเท้าเนาะพลังแฝงความเร็วไม่เยอะแต่เน้นจบแล้วก็สองเท้าด้วยนะหลุยโซเลสนะครับ ก็ใช้ได้เป็นตัวที่ไม่เร็วแต่ว่าเน้นหาช่องดีจบสกอร์คมประมาณนั้นนะครับผมหลุยโซเลส ซี เอ็ม ก็สตีเฟนเจอราร์ดนะครับนัดเจิดของเราพลังแฝงครบนะครับผมแล้วก็ เด่นไปทางเกมลุกแล้วกันเนาะเพราะว่ากลางรับเหลือร้อยสิบเอ็ดน้อยมากนะครับผมนัดเจิดยิงไกลโกงอยู่แล้วนะครับ กองหน้าอันเดเชฟเชนโกเฮ้ยพลังแฝงนี่คือเท่ากับ พี แอล เอ็น เลยนะประมาณ พี แอล เอ็น เลยนะ นะครับหลังเท้า header เลี้ยงเร็วปั่นใน พี แอล เอ็น ชัดๆแต่ว่าทรงผมไม่ใช่ปีเหมือน พี แอล เอ็น เป็น skinhead อ่ะอืมประมาณนั้น ความเร็ว speed ต้นจบสกอร์อะไรดีอยู่แล้วเชฟเชนโกโหดอยู่แล้วเนาะแต่เสียดายทรงผมที่เป็น skinhead นี่แหละไม่ไม่ค่อยเท่เลยนะ skinhead นะครับ ซี บี ตัวนี้ครับเรโอเฟอร์ดินานด์ header งูโอ้โหครบเลยความเร็วก็โอ้ยได้อยู่ร้อยยี่สิบกว่าความเร็วแล้วก็แน่นอยู่แล้วนะเฟอร์ดินานด์ฟูแมนยูก็น่าสนใจนะครับตัวนี้ อาร์ ดับเบิลยู หลุยฟิโก้โอ้ยเลี้ยงเร็วเลี้ยงผ่าน playmaker ยิงไกลยิงปั่นครบนะครับฟิโก้โอ้ยปีนี้น่าเล่น แต่มีมีพยาบาลนิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอกแต่เรื่องความเร็วความยิงนี่ดีอยู่นะครับฟิโก้เปิดบอลก็ได้ ปีกซ้ายนี่เดลปิโลนะครับเฮ้ยเดลปิโลเป็นปีปีกนะมี early cross ว่ะ จริงมันจะมีแค่สามพลังแฝงนี้นะเลี้ยงผ่าน playmaker ปั่นได้ early cross เพิ่มมาก็คล้ายๆดินโยที่แบบ early cross เพิ่มเนาะเล่นปีกดีขึ้นเรื่องการเปิดบอลดูดีขึ้นนะครับเดลปิโลนะครับผม หน้าต่ำเคนนี่ดักริชนะครับกองหน้าหน้าต่ำเนาะดักกิสอืมแล้วก็พลังแฝงเรื่องยิงมาครบเลยแล้วก็เรื่องเร็วหายไปนะครับผมแต่ก็เก่งอยู่แล้วนะยิงดีอยู่แล้วเร็วอยู่แล้วนะครับดักริช กองหน้าเออร์ลิงบราวฮาแลนด์นะครับปีนี้ก็พลังเท่าปี ยู ที แต่ว่ามีหลังเท้ากับ header นะประมาณนั้นนะครับก็ดูน่าเล่นขึ้นนิดนึงแต่ไม่มีเลี้ยงเร็วเนาะ น่ามีเลี้ยงเร็วเลี้ยงเร็วจะน่าเล่นกว่าแต่พอไม่มีเลี้ยงเร็วก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับฮาแลนด์ ซี เอฟ หน้าต่ำวินิซิอุสนะครับมี ยี่สิบสาม ยู มีอ่าปี ยี่สิบสี่ ที เอส นะครับมีปีนี้ด้วยมี ซี ยู มาด้วยนะครับผมซึ่ง ถ้าจะเล่นจริงก็ ยี่สิบสาม ยู ก็ยังดูดีกว่านะครับผมสำหรับวินิซิอุสนะ พลังแฝงก็คล้ายๆกันนะครับเล่น ยี่สิบสาม ยู น่าจะยังดีกว่านะครับ ซี บี ก็เนมันยาวีดิตนะเอ้ยคู่เฟอร์ดินานด์ปีนี้ก็เคียร์แลนด์เพิ่มมาเนาะ ความเร็วก็กลางๆนะถือว่ามีด้วยนะแล้วก็เข้าบอลแน่นอยู่แล้วนะเนมันยาวีดิตนะครับ กลางลุกเวสลีย์สไนเดอร์ป่ะไม่ต้องไปปี ยี่สิบสี่ เอช อาร์ กันละปีนี้ก็ถือว่าเล่นได้เหมือนกันนะ หลังเท้า playmaker ยิงไกล long pass ปั่นครบเลยพลังยิงไกลโคตรเยอะสองเท้าด้วย กลางลุกได้ ซี เอ็ม ก็พอได้นะครับผมเวสลีย์สไนเดอร์ ลูซิโอลูซิโอปีนี้ก็น่าเล่นนะความเร็วก็ดูดีนะบวกห้านี่ความเร็วร้อยยี่สิบแล้วนะครับ เออแน่นอยู่แล้วเร็วอยู่แล้วนะลูซิโอโคตรน่าเล่นเลย full อินเตอร์ full อ่าเลโอเซนอะไรพวกนี้นะครับบาเยิร์นก็ได้ด้วยนะครับ ซี บี ก็เนสตานะมีมารินี่แล้วก็มีเนสตาด้วยมีเคียร์แลนด์เหมือนกันเลยโอ้คู่นี้นะครับน่าจะเกมรับอะไรดูดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะ header เข้าปะทะมีเคียร์แลนด์ให้ด้วยความเร็วก็ร้อยยี่สิบผู้เนสต้าก็ไม่ช้านะปีนี้ หกห้าเวลตันอะไรอย่างนี้ก็ถือว่า เฮ้ยความเร็วก็ได้ร้อยสามสิบนะครับไม่ขี้เหร่นะเนสต้า แบ็กซ้ายโรบาโตคาร์ลอสเลี้ยงเร็วยิงไกล early cross ว่ะโอ้โห หกห้าก็ใช้ได้นะครับผมพลังเยอะแล้วก็กลางรับลดไปเยอะหน่อยน่าจะเล่นไม่ค่อยได้ว่ะกลางกลางรับ แต่ก็เล่นได้อยู่แล้วเพราะยิงไกลอะไรดีอยู่แล้วนะครับคาร์ลอส ปีกขวาเดวิดเบคแฮมนะครับปีนี้ทรงผมไปดูมาแล้วทรงผมปีเดียวก็ แอล เอ็น กับ บี ที บี อ่ะประมาณนั้นอะทรงผมประมาณนั้นเลย นะครับก็เบคแฮมก็พลังแฝงเดิมทุกอย่างนะครับ คือไม่แบบใส่เลี้ยงผ่านหรืออะไรให้เลยนะประมาณนี้ตลอดนะแต่ความเร็วน่าจะดีขึ้นนิดหน่อยมะ เรื่องยิงเรื่องเปิดก็เหมือนเดิมนะครับผมเบคแฮมนะ ซี เอ็ม ก็จะเป็นพอสโคกับอันนี้จะเป็นรอยคีนคู่กันเลยเนี่ยอ่ะให้ดูคู่เลย ฟูแมนยูถ้าเข้ามาก็น่าจะเล่นน่าเล่น สี่ สี่ สองนะแบบ ซี เอ็ม คู่เนาะ เนี่ยดูดิสโคกับรอยคีน ซี เอ็ม stat เท่ากันเลยอันนี้เชิงรับรอยคีนเชิงรับสโคเชิงลุกประมาณนั้นนะเออแต่ยืน ซี เอ็ม แล้ว stat เท่ากันก็ น่าสนใจนะครับผมสำหรับคู่นี้นะสโคก็ยิงไกลดีรอยคีนก็เกมรับดีอยู่แล้วนะครับ พลังแฝงเนี่ยก็ มี swerve มียิงอยู่แล้วนะสโคนะครับ รอยคีนก็เรื่องโอ้โหปอดเรื่อง เข้าบอลอะไรอย่างนี้เลยนะถือว่าน่าเล่นนะฟูแมนยูนะครับ แล้วก็กลางรับตัวนี้คาเซมิโร่นะครับ พลังแฝงเดียวกับปี ยี่สิบเอ็ด ยู นะ ยิงไกล long pass งูนะครับ น่าจะเป็นปีที่คาเซมิโร่ได้แชมป์ยูฟ่านะ ยี่สิบเอ็ด ยู ประมาณนั้นอ่ะ อืม ก็เอามาเป็นปีนี้เพราะเกี่ยวกับยุโรปไง พลังแฝงไม่เหมือนกันเลย พลังยิงยิงไกลก็ได้ คาเซมิโร่ปีนี้น่าเล่นนะครับ เออ เกมรับดีและแถมยิงไกลได้นะครับ คาเซมิโร่ เควินเดอบรอยนะครับ สองเท้า แล้วก็พลังแฝง swerve หายไปเนาะ เป็นหลังเท้า playmaker ยิงไกล long pass ปั่นแทนนะ เดอบรอย ก็ได้อยู่นะ ก็พอได้ น่าเล่นนะครับ เดอบรอยปีนี้ยิงไกลดีอยู่แล้ว เรื่องจ่ายก็ไม่มีไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ เดอบรอยนะครับ กองหน้าดีดิเยดร็อกบา ปีนี้ดร็อกบาสองเท้านะเว้ย โคตรน่าเล่นนะครับ มีปอด มี header มียิงไกล อุ้ย ดร็อกบาปีนี้น่าเล่นมากนะครับ ดร็อกบาสองเท้าน่าจะเป็นปีแรกนะ อืม ถ้าไม่นับ moment ปะไม่รู้เหมือนกันนะครับ จบสกอร์พลังยิงยิงไกลครบเลยนะครับ ตีนหนักหาช่องดีความเร็วกลางๆอยู่แล้วดร็อกบาแต่ได้สองเท้าน่าเล่นนะครับ เรื่องยิงเยอะ แต่ว่าเรื่องความเร็วอาจจะน้อยหน่อยนะครับผมดร็อกบา แต่สองเท้าคือน่าเล่นเลยนะครับผมดร็อกบา กลางรับตรงนี้ก็ยายาตูเล่นะครับ อืม หลังเท้าก็ยิงไกลเนาะพลังแฝง แล้วก็เรื่อง ซี เอ็ม กลางรับเล่นได้หมดนะครับ ยายาตูเล่ถือว่าดีเลย เล่นเซนเตอร์ได้แปลว่าเกมรับดีขึ้น แต่พลังยิงยิงไกลก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ ยายาตูเล่น่าเล่นนะครับเธียรี่อองรีนะครับ ปีนี้ก็ปีกกับกองหน้าเหมือนเดิม พลังแฝงก็เลี้ยงผ่าน playmaker เลี้ยงเร็ว flair ปั่นนะครับ อองรีก็ปีกกับกองหน้าแล้วกันเนาะ เออ ก็น่าเล่นอยู่ ความเร็วเยอะจบเยอะอยู่แล้วนะเธียรี่อองรีนะครับ มีอันนี้ด้วยยุโรปล่าสุดไง พวกวินิพวกอะไรเงี้ย คือยุโรปล่าสุดก็คือเนี่ยจูดเบลลิงแฮม ปีนี้ก็กองหน้าหน้าต่ำ เพราะว่าเรื่องค่าจบสกอร์อะไรดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเนาะ พลังแฝงเหมือนเดิมเดะนะครับจูดเบลลิงแฮม ก็น่าเล่นอยู่นะครับผมพลังใช้ได้นะครับจูดเบลลิงแฮม ก็ซิตี้ก็ได้แชมป์ยุโรปไปก็รูเบนดีอาร์ตนะครับ ก็ถือว่าคล้ายๆเดิมความเร็วพอมีด้วย แล้วก็เรื่องเกมรับแน่นอยู่แล้วดีอาร์ตคู่กับนี่เลยครับโรดรีปีนี้สองเท้านะครับผมโอ้โห น่าเล่นนะครับโรดี้สองเท้ามี swerve playmaker ยิงไกล long pass ปั่นครบเลยเรื่องยิงครบนะครับ แถมสองเท้าด้วยน่าเล่นมากกลางรับ เป็นโรดี้แบบ meta สุดๆนะครับ ตัวนี้นะอืมพลังอาจจะไม่ top สุดแต่ว่าได้สองเท้าไงเออพลังแฝงเรื่องยิงก็ครบด้วยน่าเล่นมากนะโรดี้นะครับฟูลซิตี้โอ้โหโมเมนต์ซาร่านะครับซ้ายห้าขวาสี่เนาะแล้วก็พลังแฝงคล้ายๆเดิมเนาะแต่ก็ได้ขวาสี่มาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เรื่องจบเรื่องความเร็วเยอะอยู่แล้วนะซาร่าอันนี้ครับเป็นเวนรูนี่นะครับ ปีนี้ก็มีเลี้ยงเร็วนะรูนี่ปีนี้เล่นปีกได้ด้วยนะครับ ปีกลดไปหนึ่งนะครับ มีเลี้ยงเร็วมีคล้ายๆปีสี่สี่เนาะประมาณนั้นนะครับรูนี่ก็ใช้ได้นะคร่าวๆประมาณนี้เนาะนักเตะโอ้โหถือว่ายังมีเยอะมากนะครับเนี่ยสตอยคอฟแม็กมานามานโอ้โหเยอะมากแบ็กซ้ายนี่ก็อาราบาอาราบามียิงไกลครบเลยอ่ะโอ้โหก็กลางรับแบ็กได้เซนเตอร์ได้เหมือนเดิมเนาะอาราบา เนี่ยนะมีตัวเยอะนะครับ ก็ นะถือว่าเนี่ยแอชลีย์โคคือมันเหมือนปีที่แบบไอเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเนาะอย่างแบบพวก แอล เอ็น อะไรเงี้ยคล้ายๆ แอล เอ็น ที่อัปเกรดขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ตัวน่าเล่นหลายตัวนะครับอานี่รุดกุลิตนะครับ มีรุดกุลิตด้วยนะ พี ซี ยู พลังแฝงก็ อันนี้เลยถ้าแต่เท่า ICON นะประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าน่าเล่นนะครับโหดขึ้น จะไม่ต้องซื้อ ICON ที่มันราคาตันและกองหน้าก็เล่นเชิงเชิงลุกแล้วนะกุลิตสมัยนี้นะครับ กองหน้าหน้าต่ำกลางลุกเล่นได้นะครับกุลิตเนาะ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับนักเตะ นะครับผมแล้วก็เนี่ยมีวารานมีอะไรเยอะมากนะครับ เนาะเนี่ยมีตอเลสด้วยโอ้กุลิตตอเลสมีครบเลยนะครับ พลังตอเลสเหมือนจะเก่งกว่าปีนี้ด้วยนะปี ยู ที นะครับประมาณนั้นเนาะน่าเล่นน่าเล่น อ่ะก็ประมาณนี้นะคร่าวๆเนี่ยมีพวกแจ็คกีลิตอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะสโตนที่แบบเป็นแชมป์ยูฟ่ากันนะเออประมาณนั้นซิตี้ปัจจุบันเนาะ คร่าวๆประมาณนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรูปร่างการ์ดที่มันอัปเกรดขึ้นมาก่อนอย่างพวก ICON กับ ICON ที เอ็ม อะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองไปดูกัน ICON ที เอ็ม นะครับก็การ์ดจะปรับใหม่บอกเลยว่าสวยมากนะครับ จะไปทาง เอฟ ซี Mobile แล้วดูดิโอ้โหมีกรอบมีอะไรมาแบบเต็มเลยดูดิ โอ้โห นะถือว่าสวยขึ้นอลังการขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับผมสำหรับการ์ด ICON Moment นะครับ มีกรอบเพิ่มขึ้นแล้วก็อ่ะเดี๋ยวไปดูการ์ด ICON ถือว่าอัปเกรดขึ้นมาให้สวยขึ้นนะกรอบการ์ดแอนิเมชันการ์ดสวยขึ้นเนี่ยมีกรอบเพิ่มมาปะดูอลังการอะแล้วก็ดูเหมือน เอฟ ซี Mobile ด้วยตอนนี้ นะครับ แล้วก็อีกปีหนึ่งคือ ยี่สิบสี่ ที เอส เนาะที่ได้เพิ่มกรอบมานะครับ ยี่สิบสี่ ที เอส อยู่ไหนเอ่ยอยู่ข้างบน ยี่สิบสี่ ที เอส นี่เลย เพิ่มกรอบมาน่าจะเพิ่มเฉพาะคนที่มีแบบได้เป็น Ultimate ปะ อืมคนที่ไม่ได้เป็น Ultimate น่าจะไม่เพิ่มป่ะเดี๋ยวลองมาดูข้างล่าง ใช่ไหมอ๋อเพิ่มทุกคนเหรอ โอเคคนที่ไม่ได้เพิ่มก็เอามีกรอบเฉพาะปี ยี่สิบสี่ ที เอส ก็คือเพิ่มทุกคนมีกรอบทุกคนประมาณนั้นก็ถือว่า สวยขึ้นนะแล้วก็เหมือน เอฟ ซี เอฟ ซี Mobile มากขึ้นนะครับผม ประมาณนี้นะ คร่าวๆนะครับในการมารีวิว patch ใหม่ในเซิร์ฟเกาหลีเนาะก็ก็คลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะใครชอบใจการ preview นักเตะแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันคลิป preview คลิปต่อไปครับผม ไปละคลิปนี้บ๊ายบายครับ
Upside down.